ขอเสียงกรี๊ดวัยรุ่นหน่อยได้ไหมคะ เห็นรถเก๋งรถกระบะเกะกะตา หน้า บ้านเพื่อนนันนา เข้ามาทำไม อยากจะรู้จริงๆดิ่งขึ้นไป เจอเพื่อนเราแฟนเราพร้อมผู้ใหญ่ ใจหาย ลืมบอกไปว่าวันนี้พาเพื่อนรุ่นเดียวกันมาด้วยเสื้อสีเขียวนั่งข้างหน้านี่เลยนะคะสวัสดี ร้องได้ช่วยร้องเนาะจำได้เนาะเพลงนี้นะคะ ถูกหักหลังเสียแล้วอีแวว ถูกหักหลังเสียแล้ว อีแววเอ้ยลงบันไดมา น้ำตา แหวนวงน้อยสวมนิ้วนางขนา มันเป็นภาพบาดใจ เสียจริง น้อ เพื่อนรักกันแท้แท้แม้ ทำได้ รักกันแทบตายเพื่อนน้องเพื่อนน้องไม่เคยคิดสักนิดนะจะผิดคอ ไม่เคยคิดสักนิดว่าตัวคอ จะกลายเป็นตัวหมอ สะระแหวแมวแอบขโมยปลายางทั้งที่รู้ แอบข โมยปลายางทั้งที่รู้ เจ้าของเขามีอยู่ซึ่งไม่ใช่ใคร เราก็ไว้ใจเพื่อนจนเกินไป แฟนมาบ้านที่ไร ให้ต้อนรับ ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟน ให้ต้อนรับขับสู้ เลี้ยงดูแฟนเพื่อนก็แสนจะแสบปูเสือให้เขานั่งเขานอนนอนในเกลือความเป็นเพื่อน ไม่เหลือ ไม่ ขอบคุณค่ะ ตบมือขอให้ร่ำรวยคนละแสนแสนล้านนะคะ ส่งเสียงกรี๊ดวัยรุ่นขอให้รวยกว่าแสนล้านก็แล้วกันเนอะเออ มี <laughs> เอ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณนุจรีศรีราชาค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ ต้องบอกว่า